สวัสดีครับผมผมฤทธิ์มิตซูนะครับวันนี้อยู่ที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทยเหมือนเดิมครับผมวันนี้เรามีรถ Mitsubishi Xpander รุ่น จี ที นะครับตอนนี้ได้เปิดตัวเป็น Minor Change ใหม่ล่าสุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมารีวิวดูว่าตัว Xpander จี ที ตัวนี้มีออปชันอะไรที่เพิ่มขึ้นมาบ้างถูกใจคุณลูกค้าหรือตรงใจกับคุณลูกค้าหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาเรามาดูกันเลยครับผม เรามาเริ่มจุดแรกกันเลยดีกว่าครับจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับก็คือตัวไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นที่เรียกร้องกันมาเยอะตัวนี้ก็คือไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้มีหลอดโปรเจคเตอร์ทั้งหมดสามหลอดนะครับแล้วก็ multi reflector อีกสองหลอดนะครับทั้งหมดนี้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับสี่หลอดนี้เป็นไฟต่ำแล้วก็ไฟด้านขวาสุดด้านในสุดนี้นะครับเป็นไฟสูงครับตัวนี้รับประกันได้เลยถึงความสว่างชัดเจนแน่นอนครับไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะครับผมมาพร้อมกับไฟหรี่ไฟ daytime แบบคริสตัลไลท์ด้วยนะครับสวยงามรวมทั้งไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้ครับสวยงามเช่นเดียวกันครับ จุดเด่นที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวเดิมนะครับเรื่องของไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ตัวนี้แล้วนั่นก็คือไฟหน้าตัวนี้เราเป็นแบบอัตโนมัตินะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะลืมเปิดลืมปิดไฟหน้าอีกต่อไปแล้วครับตั้งออโต้ไว้อย่างเดียวครับผมเข้าอุโมงค์เข้าใต้อาคารนะครับหรือพบข้ามไฟหน้าตัวนี้ติดให้อัตโนมัติเลยครับผม จุดเด่นหนึ่งของรถ Mitsubishi Xpander ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือตัวเบาะนะครับเบาะของเราทั้ง จี ที และตัวคอร์สนะครับเป็นเบาะหนังแล้วก็เป็น ฮีทการ์ดนะครับสะท้อนความร้อนถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมเลยทีเดียวครับผมอ่าเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับก็ใช้งานทั่วไปได้เลยนะครับและจุดเด่นที่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวกระจกมองหลังตัวนี้นะครับเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับจุดถัดมาก็คือตัวเกียร์นะครับตัวนี้เป็น Eco Dynamic ซี วี ที นะครับตัวนี้ก็ทำให้รถ smooth ราบรื่นแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับและที่สำคัญเรายังมาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าที่เป็นออโต้นะครับพร้อมทั้งออโต้โฮด้วยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าครับ จุดเด่นที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่แบรนด์ทั่วๆไปไม่มีนั่นก็คือตัวแอร์ตอนที่สองครับแอร์ตอนหลังตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ครับตัวนี้ของเราเป็นแอร์จริงๆนะครับเป็นคอยเย็นนะครับเป็นแอร์ตัวที่สองทำให้ผู้โดยสารตอนหลังนี้เย็นได้รวดเร็วนะครับผมปรับระดับได้ด้วย ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้ก็คือที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เข้าหน้าฝนลูกค้าไม่ต้องกังวลอีกแล้วครับตั้งออโต้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผม ด้านหน้าสวยภายในดีออปชั่นเป็นเลิศนะครับด้านท้ายเราก็ไม่แพ้กันครับเรามาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็นแบบสเปกตรัม แอล อี ดี นะครับตัวนี้สว่างชัดเจนนะครับรถที่ตามมาด้านหลังมองเห็นได้ชัดเจนสวยงามด้วยครับผมครับผมอันนี้คือออปชันที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ตกแต่งที่เราจัดให้เต็มในในรถรุ่น Mitsubishi Xpander จี ที ของเรานะครับผมก็ถือว่าเป็นรถที่มีคุณภาพนะครับเรื่องวัสดุอะไรดีที่สุดในท้องตลาดอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้แล้วทีนี้ในออปชันที่เพิ่มขึ้นมาราคาเพิ่มมาเท่าไหร่อ่าหลายท่านอยากรู้นะครับราคาเพิ่มขึ้นมาแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัวนี้สมมติราคาอยู่ที่ เก้าแส นหนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับในส่วนของสีขาวมุกตัวนี้เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับครับผมในส่วนของโปรโมชั่นเราก็ยังจัดให้เหมือนเดิมครับดาวเริ่มต้นใช้เงินรถเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทท่านอาจจะมีสิทธิ์เป็นเจ้าของรถรุ่นนี้ได้เลยนะครับในส่วนของโปรโมชั่นอย่างอื่นหรืออยากทดลองขับลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทยนะครับหรือที่เบอร์ผมโดยตรงนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า เก้า ผมฤทธิ์มิตซูวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ